กับทำตัวให้สดใสในแต่ละคน สภาพคือเป็นไงลูก นอนหลับสบาย เรือมีโยกนิดหน่อย คนละคนกำลังโหลดน้ำหนักนะคะ กินดี นอนหลับ ห้องเราสบาย ไม่เหมือนห้องแม่แก แม่ใหญ่พินกับพ่อใหญ่ละสีนอนบ่ได้ เรือกระโดด พวกห้องอยู่ข้างล่างมันบ่โยกค่ะ กินดีนอนหลับ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ นี่คือบริเวณเรือที่เราพัก ไปลูก พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง หรือยังไม่พร้อม สองนะนี่เก่งไหม อาหารเช้าจานที่สองเบคอนไข่คน เห็ดย่าง ค่ะคั่วซ่องสลัดอีกนิดหน่อย จานที่สามผลไม้นะจ๊ะแคนตาลูปส้ม อาหารเช้านะคะ มีเท่าที่เห็นกับข้าวหลายค่ะ แต่ว่ากินได้ซ้ำนี่เดี๋ยวลองกินเบิ่งก่อนแล้วกัน ชิวๆนั่งเรือกลับนี่เลย หนูถอดสายปลั๊กไฟออกมาแล้วใช่ไหม นี่จ้ะบรรยากาศ ด้านหน้าด้านหลัง ขากลับฝนตก ธรรมชาติและกลั่นแกล้งแล้วจ้ะ ธรรมชาติกลั่นแกล้ง หรือแกล้งกันเราก็ไม่รู้ สบายไหม เอกเขนก เล่นสกูตเตอร์อ่ะบ่หนาวบ่นอพอเอ้ยสกูตเตอร์นู่นนู่นก็มาเป็นทีมเลยลูก มาเป็นทีมเลยนุ่น ฝนตกก็เล่นนะ ไม่มีใครสู้ฝนเท่าเรา ลูกเป็นไงพินคือกล่องวางเงือกแล้วนะเอาอีกไหมหมอน ปิดร่างแล้วเหรอ ปลิดชีวิต อากาศดีดี นู่นน่ะสกูตเตอร์มันวิ่งตามร่องน้ำมาก็มีลูก นู่นไกลๆคุณค่ะ ดำๆสองจุดอยู่คุณเห็นไหมเขาแลนอยู่กลางร่องน้ำร่องน้ำของเรือมันตีออก หน่อยจะซูมให้เบิ่งเนี่ย นี่เรือเล็กก็มีเรือเล็กเรือน้อยเยอะแยะ อากาศดีมากเสียดายมากเลยอยากอยู่นานๆแต่มันต้องกลับบ้าน เรือตกป่าจ้ะ เดี๋ยวกำลังจะผ่านแล้วเห็นไหม มาจอดทอดสมอเห็นไหมคะ นี่เรือเสื่อนตัว การใช้ชีวิตอยู่ ประเทศสวีเดนมันก็เป็นช่วงพักผ่อนเนาะช่วงนี้เดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็บ่ได้เที่ยวกันละนี่เห็นบ่แม่น้อยไทยเบิ่ง นู่นสกูตเตอร์ตัดร่องน้ำ อู้อู้ อู้ สิ้นสุดการท่องเที่ยวแล้ว กลับฝั่งสวีเดนแล้วนะคะ อากาศเย็นสบายสบายดูท้องฟ้าและแม่น้ำที่ละค่ะ สบายมากนะคะ ชิลๆสรุปการท่องเที่ยวของมื้อนี้ก็คือ เดี๋ยวบ่าย 2มันจะกินข้าว เที่ยงบุฟเฟ่ต์แล้วก็เดี๋ยวเอากระเป๋าเตรียมรอกลับนะคะ เรือจะขึ้นฝั่งบ่าย 3:30การท่องเที่ยวในเรือลำนี้แม่น้อยเสียตังไปคนละ1,000 1,000 1,004โครนเนาะค่ะ สองคนกับบีบีก็เป็น2,000 2,004โครนนะคะ ใน2,004โครนแล้วได้อะไรบ้าง2,004โครน เฮาก็มี ตัวรถไปกลับนะคะรถไปกลับเรือไปกลับแล้วก็ห้องนอนนะคะ แล้วก็อาหาร บุฟเฟ่ดินเนอร์บุฟเฟ่ อาหารเช้าบุฟเฟ่อาหารบ่ายบุฟเฟ่นะคะคุ้มค่าคุ้มราคาบนเรือมีอย่างแน่บนเรือมีผับมีเธคมีบาร์ มีพักผ่อนตากอากาศ มีสระว่ายน้ำ มีที่ช้อปปิ้ง บาร์ก็มีหลากหลายนะคะบ่ว่าสิเป็นคาราโอเกะทุกหัวมุมนะคะทั้งซ้ายด้านหน้าด้านหลังนะคะ ท้ายเรือตรงกลางเรือมีให้เราเลือกสรรที่เราจะเลือกมุมนั่งดื่มนั่งกินนั่งชิลนะคะแน่ๆถ้าเราบ่ได้ book คันเราบ่ได้ book บุฟเฟ่มาเขาอาจจะกินแบบว่า อาหารตามสั่งก็ได้นะคะ มีร้านอาหารสำหรับตามสั่ง ด้านนี้ก็สิเป็น อาหารบุฟเฟ่ต์ด้านนี้สิเป็นอาหารตามสั่งนะคะ การกินอาหารอยู่ในร้านอาหารนะคะแม่น้อยบ่ได้ถ่ายคลิปในการกินให้แต่ว่าถ่ายว่ากินอีหยังแหน่ให้เพราะว่าเราต้องเคารพความเป็นส่วนตัวของบางคนนำนะคะ เราจะมานั่งถ่ายอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ ด้วยความสุขด้วยความสนุกค่ะปลดปล่อย ใช้ชีวิตชิลๆตอนนี้ก็เข้าเขต เฮาก็สบายสบายเรือแล่นช้าๆค่ะมื้อเช้านี้เรือแล่น แล่นแฮงอยู่ค่ะ ตอนขากลับออกจากฝั่งฟินแลนด์เพราะว่ามันถูกฝนนะคะ ตอนนี้ฝนหายแล้วเหลือแต่แดดก็โอเค เวลานี่สวีเดนกับเหมือนฟินแลนด์ห่างกันชั่วโมงหนึ่งนะคะ ฟินแลนด์ไปก่อนสวีเดนตามที่หลังนะคะ สำหรับนาฬิกามันสิหมุนกลับตีลังกากลับโดยอัตโนมัติเนาะ ในการเที่ยวฝั่งฟินแลนด์นี่เราก็จะเก็บเกี่ยวคลิปให้เป็นบางส่วนในเรือนะคะ ความสุขความสนุกบนเรือเป็นบ้างเป็นบางอย่าง ถามว่าอากาศดีบ่อากาศดีค่ะ เรือจอดแม่น้อยบ่ได้ตื่นเช้ามาแม่น้อยบ่ได้ย่างลงไปในฝั่งฟินแลนด์นะคะ เพราะว่าแม่น้อยพากันนอน มีแม่พินที่ไป ดังนั้นถ้าอยากเห็นข้างในของฝั่งก็ต้องเบิ่งของแม่พินเนาะเพราะเราแยกกันนำเสนอ ส่วนสระว่ายน้ำ กับที่เก้าอี้ตากอากาศข้างใน ดูบนเรือเนี่ย ก็เสียค่าว่ายน้ำนะคะ เสียค่าว่ายน้ำเสียค่าว่ายน้ำเสียค่าเก้าอี้นะคะ คนใหญ่ก็120เด็กน้อย30นะคะ ส่วนบาร์มีให้มีเกือบทุกจุดนะคะสำหรับบาร์นะคะ บาร์ผับ ดนตรีมีทุกอย่างอ่ะ มีทุกอย่าง บีบีเพิ่นไปเล่นในนั้นคลิปการ์ตูนมาคลิปตุ๊กตาเพิ่นได้ตุ๊กตามาค่ะนะ ก็สำหรับทริปนี้ก็คงสิจบช่วงนี้แล้วก็คงสิ ไปเริ่มกันใหม่ ในทริปเตรียมส่งบีบีกลับเมืองไทยนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาค่ะด้วยรักจากใจหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ